ลืมกด
เออ วันนี้แม่เดินไม่ค่อยได้มาเอาอาหาร เอออาหารเดี๋ยว แม่ปุ๊กจะมาทำให้กิน ไปซื้อมาจากตลาดได้หม้อใหญ่ๆหุงข้าวไว้รอเลย กินบ่ายนี่แหละเย็นค่อยกินอีกนั่นแหละได้มาน่ะเก่งมาก เก่งมากเลยมาช่วยกันหมดหรือยังลูกกระเป๋าแม่ลงมา
แม่เนี่ยมันมะเขือเทศไม่ต้องเอาลงลูก
มี มีมะละกอเป็นถุงๆไม่ใช่เหรอ มีมะละกอเป็นถุงๆไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่ไงจะแกงหน่อไม้ให้กิน ครบรสครบรสนี่ต้องบอกว่าครบรสมะละกอล่ะ ตาอ๋อตำมะละกอตำมาแล้ว
อันนี้มาจากไหนอะลูก
นี่แกงหน่อไม้ นู่ แกงหมดเลย แกงเยอะๆเลยนะคะหม้อใหญ่ๆมามามะละกอมา เดี๋ยวตำมะละกอให้กินอีก วันนี้กินให้อร่อยเลยนี่โอ้โหครบมากเลยทั้งเห็ดหูหนูบวบ เอ่อใบแมงลัก เห็ดใบแมงลักอะไรเนี่ยข้าวโพดนี่ไหมลูก เดี๋ยวแกง ใครนะ มาร์กอยู่ไหนอะลูก มาร์คฮะ กำปั้น ใครหุงข้าวไหนข้าวเหลือแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแม่ดูก่อนสิ พอกินไหมไม่พอ มาร์กอยู่ไหน ไปหุงข้าวข้าวเหลือแค่เนี้ยวันนี้ข้าวเหลือแค่นี้มาดูสิคะ วันนี้เอ่อคนอยู่แคมป์ก็ห้าสิบคนละ ต้องกระพริบตาใส่ถ้าแม่ไม่มาก็ โอ้ยกินลูกชิ้นเป็นหลัก วันนี้โค้ชไม่สบายนะคะ แม่ไม่สบายมากกว่าแต่ ในความเป็นแม่ก็ต้องมาดูแลให้ถึงที่สุดค่ะอันนี้ใครบริจาคลูกใครบริจาค ครับ โอ้ต้องมีคนบริจาคมาสิลูกนี่ โอ้ เออภาคอีสานเรียกว่าหมักเขียบ นะคะ อันนี้ภาคอีสานเรียกว่าหมักเขียบ ภาคกลางเรียกว่าน้อยหนา หมักเขียบจะหวาน หวานปลูกเองนี่แทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะค่ะลูกขนาดนี้ ไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะแม่ผอก็จะ กดกดดูแล้วก็จะกินนะคะ มาร์ค